เพราะว่าใหญ่หนองบอ หดเอาหดเอาแต่บางอย่าง รอให้ ข้ามหนทาง อยู่เป็นหมู่ซะ ผู้ใหญ่ขึ้นมาโองก็ได้ เซอร์เบิร์ด ใหญ่ขึ้นมาอยู่เหิงที่ โอ้นกแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใคร ทำระบบน้ำให้แค่นั้นเอง ต้นเขาตายแล้วก็จะค่อย ลูกหมาก็ให้เขาปลูกใหม่ เขาจะทำ มาดูกันจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคน ดูความอุด แป๊กใบแค่ว่างามไม่ให้ กำลังเริ่มสิงามแล้ว ภาวาคาโด ยังบ้านได้หด ดูขนาดนี้ หดไว้สำสาฝน ป่าอีกแล้ว แต่จากดี จากมันอ้อยหรือจากมันต้นยาง มาดูกันจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคน ดูความอุดมสมบูรณ์ ดูความแห้งแล้ง สมให้นาแรก ให้นาแดงให้นาโอ้ยตับเสียงงามเก่ง ฮาวาคาโด ยังบ้านได้หด อยู่เป็นโมซะ เพี้ยนเพี้ยนทุกคน วันนี้ใหญ่หนองสิ เดินทางเข้าสวน ไป ปลูกต้นล้างแตกใบ มดทันไข่ จะหน่อยฝนตกมากระซิบปงใบ ลูกหมาก็เข้าสิบางระบบน้ำ น้ำกระเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว อะวาคาโด บ้านได้หด ไป ปลูกต้น อยู่เป็นโมซะ มาดูต้นพริกไทยท่านผู้ชม สอบต้นมะขาม ต้นมาหาเดี๋ยวก็เริ่มมาลองมาแรงขึ้นแล้วล่ะ เริ่มเขียวแล้ว เตียงน้ำไปตาหนับไปปลูกนั่นผักกินเพื่อนๆ เบิ่งพริกไทย เพื่อนๆทุกคน วันนี้ใหญ่หนองสิ เดินทางเข้าสวน สำหรับมื้อนี้ก็เพียงแค่นี้เด้อ ขอคำว่าสวัสดีขอบคุณสำหรับผู้มาย้อนหลัง ใหญ่หนองไป ปลูกต้น ข้ามหนทาง ลูกหมาก็เข้าสิบางระบบน้ำ น้ำกระเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าเขาจะขึ้นไป แต่ว่าบนหยังขึ้นไปหึงว่า เพราะว่าไป ปลูกต้น สุกให้นาแล้ง ให้นาแดงให้นาโอ้ยตัดเสียงงามเก่ง ตุ่มสมบูรณ์ ดูความแห้งแล้ง อยู่เป็นโมซะ เพี้ยนเพี้ยนทุกคน วันนี้ใหญ่หนองสิ เดินทางเข้าสวน ปลูกไปมีทุกอย่างขันบ่มีน้ำก็บ่อุดมสมบูรณ์เออเพี้ยนเพี้ยนพี่น้อง หน้าแรงบ่ได้กินน้ำ ถ้าป่านนี้ บ่เอาน้ำใส่ยังอ่ะเป็นตะเบิงบ่ ใส่ต้นมะขามหวาน จะละไม้โพกแล้ว ป่าอีกแล้ว ทำอะไรก็วางระบบน้ำระบบในให้ดีก่อน เขาจะปลูกอะไรก็ให้เขาปลูกไป เตียงน้ำไปตาอันไปปลูกนั่นผักเก่งเพื่อนๆ ใกล้เก่ง นกน้อย ทุกอย่างลงตัวเลย ว่าโลนใบอันนี้ก็ได้ โอ้ โอ้ยต้นละมุดแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาโองก็ได้ เสื้อเบิด ใหญ่ขึ้นมาอยู่หึงทุกอย่างลงตัวเลย ว่าโลนใบอันนี้ก็ได้ โอ้ แป๊กใบให้ว่างามไม่ให้ กำลังเริ่มสิงามแล้ว บ่ค่อยแดด มืดมัวไปหมดเลย พ่อใหญ่หนองบอ หดเอาหดเอาแตะบางอย่าง รอให้ กสิขอลาลงแค่นี้ ขอบคุณท่าน เอ ไอ และหน่วยงานฮุกระบบจ้า บ่ค่อยแดด มืดมัวไปหมดเลย แป๊กใบให้ว่างามไม่ให้ กำลังเริ่มสิงามแล้ว ว่า ไม่ได้มาตอนเอา ชอบต้นมะขามหวาน ยายหนงก็สิปลูกไว้ หน้าแล้งก็